ดูซ่อมงอเลย
ใครอะพี่ครับขอซ่อมคืนนะครับแล้วใครดัดของผมคืนน่ะ
เนี่ยนะ
อ๋อขอบคุณครับผม
เป็นไงล่ะ
ไม่ต้องดัดเอง ใครยังครับ
หายแล้วครับ
แล้วทำไมไม่บอกล่ะครับผมมาชุดนี้ครับผมไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนครับผม นะครับผมจะโชว์ที่นี่เป็นที่แรกนะครับผมเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อ
ดีแล้วครับผมโกหกไปกันนะฮะเพื่อความดูดีของการแสดงนะครับ มีเหรียญบาทไหมครับผม
อยู่บนรถหมดเลย
ขอยืม อยู่บนรถ มีไหมครับ
เริ่มมีไหม
นะ
เมื่อกี้นะที่น้องทอนไปอ่ะ
เอาปากกา
เดี๋ยวบอก
เมื่อกี้ทอดเหรียญ5ไปครับผมเล่นไม่ได้ มีไหมครับ
ไม่มีครับ
ถ้าเหรียญผมเองแล้วกันครับพี่ นี่ครับไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับ
เป็นเหรียญบาท
แบมือครับ เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
เหรียญบาทนะครับ
อ๋อ
อ๋อโอเคครับ <coughs> นี่คือปากกาครับเดี๋ยวรบกวนครับพี่เซ็นลงไปที่เหรียญหน่อยครับ หน้า
เซ็น
ก้อยนะครับเป็นลายเซ็นของพี่เองนะครับกล้อง
อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเซ็นลงไปเลยครับ เขียนอะไรก็ได้ครับ แน่แน่แน่โอ้นะครับ ในที่สุดนะฮะแล้วก็ได้ลายเซ็นพี่เขานะครับเดี๋ยวเราจะเอาลายเซ็นนี้ครับก๊อปปี้แล้วไปที่ธนาคารนะครับผมเพื่อทำการกดตังค์นะครับ แล้วคราวนี้พี่ตรวจสอบเหรียญดูครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญธรรมดาหรือเปล่าครับ
ไม่ธรรมดาครับ
ตรวจสอบดู อะไรนะครับไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เหรียญธรรมดา
เหรียญบาทครับ
เหรียญบาทครับพี่ลองลบดูฮะว่าตากล้องลองเอามือลบดูฮะว่ามันลบออกไหมฮะ ออกไหม
ไม่ออกครับ
ไม่ออกคราวนี้ครับพี่จะเอาเหรียญบาทนี้ครับผมเล่นกลให้ดูครับวิธีการเล่นของผมคือนะฮะผมมีปากกากับเหรียญนะครับผมเอาปากกาเก็บนะครับ พี่ครับเล่นช้าๆครับช่วยแบมือหน่อยครับ เหรียญนี้ครับตั้งกำมือครับ นี่นะครับเอาอีกมือครับปิดไว้ข้างบนครับ ตรงนี้ครับ
เฮ้ยเหมือนมันมีอะไรมาข้างใน
รู้สึกร้อนๆไหม
รู้สึกแบบ
รู้สึก
อะไรมันเข้ามา
เหรียญบาทเปล่า
เริ่มเจ็บแล้วครับ
เริ่มเจ็บ
เริ่มเจ็บ
เหรียญบาท
เหรียญบาท
อ่ะ ลองเปิดดูครับผม
ไฟลุก
เหรียญงอครับ
เหรียญงอครับ
ผู้ชายแต่มือฝีมือเรา
ให้ดูลายเซ็นข้างหลังด้วยครับผม เหรียญเดียวกันนะครับผม
เหรียญเดียวกันครับผม
ลายเซ็นนะให้กล้องดูชัดเลยครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหรียญนะครับ นี่ครับงอจริงๆครับ
เป็นไงอ่ะ
ดู เฮ้ยของจริงอ่ะ
ฟิล์มอย่าบีบแน่นดิ
เฮ้ยบีบบ้าอะไรเรา
ลองดัดดูได้ครับผมว่ามันเหรียญจริงหรือเปล่าครับ นี่ดัดได้ผมให้20
โอ้โห20ไปเหรอคุ้มไหมเนี่ย
เอารถไปยิง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โอเคครับโอเคครับจากร้านเพชรเมจิกนะครับก็สำหรับใครที่นะครับผมดูคลิปจบแล้วนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กด dislike นะครับแล้วก็ ถ้าชอบมากๆก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ